ครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นมา อ่าภูเขาสี่ดารุณีนะครับกำลังจะเดินทางอยู่ในรถนะครับ อ่า ตอนนี้มีเขา ดู อ่าดูดูดูหิมะครับดูหิมะนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นอ่าหิมะมาตกไปแล้ว แต่ว่า อ่า หิมะมันยังหลงเหลืออยู่นะครับ ดูยอดเขาตอนนี้ยังไม่ถึงไอ้สี่เขาดารุณีนะครับ ยอดเขาสี่เขาดารุณี ยังไม่ถึง ครับรออีกสักพักหนึ่ง ครับ อืม ดูบรรยากาศ ข้าง ข้างข้างกันก่อน เสียวก็เสียวครับ <laughs> เสียวก็เสียว อยากดูก็อยากดูครับ
สวยก็สวย
อ่าสวยนะครับ ตาลายครับ <laughs> เสียวด้วยครับ <laughs> ขอพักก่อนนะครับตอนนี้เสียวครับเสียว
สามสอง
<laughs>